ทุย ทุย
โอ๊ย
มองเลย เก็บดิ ไม่เห็นว่าพื้นมันสกปรกอ่ะ นี่ มานี่ มานี่เลยนะ นี่ กิน กินสิ
พิมพ์ ไอ ทำไมลูกทำแบบนี้อะฮะ เป็นไรไหมคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ ทำไมลูกกินทิ้งเรี่ยราดแล้วให้แม่เขาเก็บแบบนี้อะฮะมันไม่น่ารักเลยนะ ลูกไม่เห็นเหรอ ว่าแม่เขากำลังท้องอยู่อะ พ่อไม่เคยสอนให้ลูกมีนิสัยแบบนี้นะไอ
ไม่เป็นไรค่ะคุณ คุณอย่าไปดุไอเลย แกยังเด็กอ่ะ ก็ตามประสาเด็กแหละค่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
พิมพ์ คุณก็อย่าไปเอาใจลูกมันมากเดี๋ยวมันก็ได้ใจหรอก ไอ พ่อเคยบอกลูกว่าไง อยู่บ้านกับแม่เนี่ยให้ช่วยแม่เขาทำงานบ้านบ้าง ไม่ใช่มารังแกแม่เขาแบบนี้ วันนี้พ่อโกรธลูกมากเลยนะ ต่อไปเนี่ย ลูกต้องห้ามดื้อกับแม่เขาเป็นเด็กดีแล้วก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยเข้าใจเปล่า
ค่ะพ่อ
ไปไม่กวาดมาแล้วมาเก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยพ่อจะพาแม่ขึ้นไปพัก ป้าพิมพ์เดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไปพักนะ
เอาผ้าไปซักสิ ของฉันน่ะซักเครื่อง ส่วนของแกอะซักมือนะยะ แล้วก็อย่าเอาผ้าสกปรกของแกอะมารวมกับของฉัน ฝากด้วยนะจ๊ะ ลูกรัก มองอะไร แกจำที่พ่อแกบอกไม่ได้หรอ ว่าให้ช่วยแม่ทำงานบ้าน แล้วก็ดูแลแม่ด้วย เพราะว่าแม่ ท้องแก่ ถ้าแกไม่ทำ ฉันจะฟ้องพ่อแก ว่าแก ดื้อ ไม่เชื่อฟังฉัน แล้วก็ รังแกแม่ท้องแก่แบบฉัน <laughs> อยากโดนพ่อด่าอีกหรือไง
ไม่ค่ะ
ดี งั้นก็รีบๆเอาผ้าไปซัก แล้วก็รีบๆตามมารับใช้ฉันนะ ลูกรัก
ไอไม่สบายเหรอลูก ตัวร้อนจีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อไปเอายามาให้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพ่อ คือ หนูมีเรื่องจะบอกพ่อค่ะ ตอนที่พ่อไม่อยู่ แม่
ป๊อปคะ
พิมพ์คุณมาก็ดีแล้วคือลูกไม่สบายอ่ะน่าจะเป็นไข้เดี๋ยวผมไปเอายาก่อนนะยังไงก็ฝากเช็ดตัวให้ลูกด้วย
ป๊อป คุณรู้ไหม ว่าลูกอะ แกล้งป่วยแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าแกอยากหยุดเรียน แล้วก็ขี้เกียจทำงานบ้าน พอตอนกลางวันก็ออกไปวิ่งเล่นใหญ่เลย ลืมไปเลยว่าแกล้งป่วยอยู่ ฉันเหนื่อยแล้วอะค่ะ ไหนจะท้องโตขนาดนี้ เรายังต้องทำงานบ้านทั้งหมดอีก เรายังต้องมาดูแลลูก คุณต้องสอนลูกใหม่นะคะป๊อป อย่าไปเอาใจแกมาก ลูกดื้อขึ้นทุกวัน ตอนเนี้ย ก็เริ่มโกหก แสดงละครตบตาพ่อแม่ได้ละ อีกหน่อยลูกโตมา จะเสียคนนะคะป๊อป
จริงเหรอลูก ทำไมลูกทำนิสัยแบบนี้อ่ะ พ่อเริ่มจะทนไม่ไหวกับนิสัยของลูกแล้วนะ ถ้าลูกยังดื้อแบบนี้กับแม่อีกแล้วก็ พ่อจะทำโทษลูกจริงๆด้วย พ่อเคยสอนลูกกี่รอบแล้วฮะ ว่าให้ช่วยแม่เขาทำงานบ้าน อย่าดื้ออย่าขี้เกียจ แต่นี่ลูกเริ่มหัดโกหกพ่องั้นเหรอ ฮะ ลุกขึ้น แล้วไปช่วยแม่เขาทำงานบ้านซะ พ่อจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด 2 ถึง 3 วัน และอย่าให้พ่อได้ยินอีกล่ะ ว่าลูกไม่เชื่อฟังแม่ เข้าใจที่พ่อพูดใช่ไหม
ค่ะพ่อ
พิมพ์งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ ฝากดูแลลูกผมด้วย ถ้ามีอะไรเนี่ยก็โทรหาผมได้ตลอดเลยนะ อย่าลืมที่พ่อสอนล่ะ
พ่อไปซะละ รีบๆลุกแล้วไปทำกับข้าวฉันสิ อ๋อ วันเนี้ยทำเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนฉันจะมาปาร์ตี้ที่บ้าน ค่อยสบายตัวหน่อย ใส่มาตั้งนาน
โหพิมพ์แกเก่งจังวะ แกทำได้ไงอะหลอกผัวแกมาได้ตั้งครึ่งปีแน่
<laughs> คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอย่ะ มันไม่รู้ทันมารยาร้อยเล่มเกวียนของฉันหรอก ก็แค่ ใช้ความสวยเข้าสู้ แล้วก็ ออดอ้อนนิดหน่อย แค่เนี้ย มันก็หลงรักฉันหัวปักหัวปั๊มละ
หูยมงลงค่ะ คนอะไรมันจะโง่ได้ขนาดนั้นวะ <laughs> เออนี่พิมพ์ แล้วแกจะเอาเด็กที่ไหนให้มันอะอีกไม่กี่เดือน แกก็ใกล้คลอดแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันมีแผนก็แล้วกัน โอ๊ย โอ๊ย ป๊อป
พิมพ์ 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 พิมพ์คุณเป็นไงบ้างอะ
คุณ ไอค่ะ ไอผลักฉันตกบันได ช่วยด้วยค่ะ ฉันต้องแทงแน่ๆเลยคุณ
ไอ นี่ไอทำอะไรลงไปอะฮะ พ่อชักจะหมดความอดทนกับไอแล้วนะ รอพ่อที่บ้านได้แหละเดี๋ยวพ่อให้กลับมาทำโทษ ปะพิมพ์เดี๋ยวผมพาคุณไปหาหมอ ขึ้นมา
ไม่ต้องไปหาหมอหรอกเดี๋ยวฉันรักษาเอง
คุณหยุดพูดมั่วๆได้ป่ะซิน คุณไม่ใช่หมอคุณจะมารักษาได้ไงแล้วคุณมาที่บ้านผมทำไมฮะ
อาการตอแหลตอแหลแบบเนี้ย ถึงฉันไม่ใช่หมอ แต่ฉันก็รักษาได้ ทีนี้อ่ะหายดีหรือยัง
หมายความว่าไงอะพิมพ์
ก็หมายความว่า ท้องโปมไงคะ หนูเห็นมาทุกอย่างเลย
ทีนี้ตาสว่างหรือยังล่ะ ภรรยาที่แสนสวยของคุณ ที่บอกว่าถูกไอแกล้ง มาตลอดครึ่งปี ที่ไหนได้ล่ะ ไอต่างหาก ที่ถูกโขกสับยังกับคนรับใช้อะ
ไอ ทำไมไอไม่บอกพ่อตั้งแต่แรกอะ ว่าไอโดนรังแก
หนูพยายามบอกพ่อมาโดยตลอด แต่พ่อก็ไม่เชื่อคำพูดของหนูเลย เชื่อแต่คำพูดของน้าพิมพ์
เอาล่ะ ทีเนี้ย ฉันจะเอาไอไปอยู่ด้วย แล้วฉันกับไอจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ต่างคนต่างอยู่ ปะไอ
ไอ
ป๊อปคะ ฟังพิมพ์ก่อนนะคือ พิมพ์อยากมีลูกให้ป๊อปอะแต่ว่าพิมพ์มีลูกไม่ได้พิมพ์ก็ต้องทำแบบนี้อะ พิมพ์ขอโทษนะ นะป๊อป
อย่ามายุ่งกับผม ออกไปจากบ้านผมซะ ไป